สี่วิธีสังเกตว่าเขาตกหลุมรักคุณ และพร้อมที่จะวิ่งไล่ล่าคุณค่ะ เอามาดูเลยนะคะว่าคนที่คุณคุยอยู่ด้วยมีลักษณะเหมือนที่โค้ชเอ็มกำลังพูดหรือเปล่า เพราะอะไร เพราะว่ามันจะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ข้อแรกเลยคือให้ความสนใจกับสิ่งที่คุยกันไว้ค่ะ คนที่เขารักคุณจริงใจกับคุณนะคะ เขาจะโฟกัสในเรื่องนี้ เพราะอะไร เพราะว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญนั่นเอง ข้อที่สองค่ะ เจอตัวกันแล้วยังคงติดต่อคุยกันสนุกสนานเหมือนเดิม อาจจะเพิ่มเติมด้วยซ้ำนะคะสำหรับบางคนคือมี plan เพิ่มเติม plan ในที่นี้หมายความว่า plan ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ จากเดิมเจอกันอ่ะตกลงปรงใจเป็นแฟน จากนั้นเข้าสู่ step วางแผนอนาคตอาจจะมีการแต่งงานการโยกย้ายถิ่นฐานแบบนี้เป็นต้นค่ะ ข้อที่สามนะคะ วางแผนเจอกันอีกครั้งอ่ะ เป็นไปไม่ได้เลย ถูกไหมว่าถ้าถูกตาต้องใจ เขารักคุณนะคะ เขาพร้อมที่จะวิ่งไล่ล่าคุณแน่นอนเขาวางแผนที่จะเจอกันอีกครั้งแน่นอน ต่อให้จะอยู่คนละ ซีกฟ้าอ่าอยู่คนละที่อยู่คนละประเทศยังไงเขาก็จะมาหาคุณค่ะ หรือถ้าเขามาหาคุณไม่ได้ เขาก็จะทำยังไงก็ได้ให้คุณได้ไปเจอเขา ถ้าในกรณีที่ผู้ชายเขาค่อนข้างยุ่ง แต่ค่าใช้จ่ายทั้งหมดคือเขาจ่ายให้คุณนั่นเอง และข้อสุดท้ายข้อที่สี่เปิดใจแล้วให้คุณได้เรียนรู้แล้วรู้จักเขามากขึ้นค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าตอนนี้ทุกอย่างเขาเปิดกับคุณแหละ เพียงแต่ว่าอยากให้คุณได้เรียนรู้จากเขามากขึ้นในโลกของเขาว่าเขาเป็นแบบไหน เพื่อที่คุณนะคะจะได้ศึกษาและเขาก็จะได้รู้จักคุณมากด้วยเช่นกันนะคะ อันนี้คือคนที่เขาจริงใจ คนที่เขาตกหลุมรักคุณ เขาจะทำแบบนี้ค่ะ โค้ชขาอยากสำเร็จในเรื่องของความรัก อยากเจอผู้ชายแบบเนี้ย เหมือนที่โค้ชพูดมา อยากให้ใครสักคนนึงมาตกหลุมรักค่ะ หรือตอนนี้อ่ะคือยังไม่เจอใครเลย เจอเข้ามาแต่ตัวหลอกอะตัวที่มันไม่ใช่ต้องทำยังไง โค้ชเอ็มแนะนำแบบนี้ อันดับแรกคุณต้องขอพรอธิษฐาน คุณรู้ไหมว่าการอธิษฐานจิตมันเหมือนกับการที่เรา self talk กับตัวเอง หรือเราบอกกับจิตใต้สำนึกของเรา หรือเราบอกกับ universe นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะได้รู้ว่าเฮ้ยนี่คือความต้องการของคุณ โค้ชเอ็มเป็นคนหนึ่งที่อธิษฐานจนกว่าจะได้ แล้วทุกครั้งที่อธิษฐานทุกเรื่องที่อธิษฐานสำเร็จทุกเรื่อง ไม่มีเรื่องไหนที่ไม่สำเร็จค่ะระยะเวลาขึ้นอยู่กับความยากง่ายของแต่ละอัน บางอันเหมือนจะยากนะ แต่ก็สำเร็จเร็ว เออบางอันเหมือนจะแบบไม่มีอะไร แต่ก็คือรอ แต่สุดท้ายคือปลายทางคือสำเร็จนะคะ สิ่งที่เอ็มอธิษฐานร่วมในการอธิษฐานคือสีผึ้ง เหมือนที่ทุกคนเห็นนะคะ เหมือนหลายท่านได้บูชาไปก็เป็นสิ่งที่ดีมงคลที่เกิดขึ้นกับชีวิตของตัวเอง นอกจากข้างหน้าก็จะมีพระอาจารย์ลงยันไว้นะคะ นี่คือตัวสีผึ้งนะคะ ก็จะมีแผ่นทองคำนะคะ แปะไว้นะคะ เวลาที่คุณปรับโงเ่เฮงให้กับตัวเอง หรือว่าเสริมบุญเสริมดวงให้กับตัวเองนะคะ มันจะมีสคริปต์นะคะ ที่บอกลักษณะที่เราจะแตะตรงบนใบหน้า เหมือนกับการลงโงเ่เฮงปรับโงเ่เฮงให้เรา โชคดีนะคะโค้ชจะบอกเลยว่ามันสำคัญเวลาที่คุณรู้ความหมายสิ่งที่คุณแตะเนาะ อันนี้คือตลับที่โค้ชเอ็มใช้และเวลาแตะ นิดเดียวแค่นี้เห็นไหมแทบจะไม่มีเลยนะแต่เราได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีกลิ่นแล้วมันหอมมากนะคะเป็นพิเศษนะแตะตรง โหนกแก้มนะคะโหนกแก้มทั้งสองข้างหมายความว่าอะไรหมายความว่านอกจากเราอ่ะจะได้คู่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักแล้วเรายังได้เสริมบารมีในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวยคือถึงแม้ผู้จะเอ่อบางคู่ผู้อาจจะไม่ได้รวยนะแต่เวลาที่ได้อยู่ด้วยกันแล้วอ่ะเออทำธุรกิจร่วมกันทำอะไรร่วมกันประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยขึ้นได้อันนี้คือตำแหน่งที่ ทรัพย์ เพิ่มพูนความสำเร็จเพิ่มพูนโชคลาภเพิ่มพูนค่ะให้คุณมูให้กับตัวเองเนาะใครสนใจสีผึ้งก็ติดต่อทักแชทหาโค้ชชะเอมได้เลยนะคะเพราะว่าอะไรมันจะทำให้เรื่องที่คุณอธิษฐานน่ะจากเดิมที่มันดีเลย์หรือว่าจักรวาลเอ้ยรับสารช้าอย่างเนี้ยค่ะช่วยให้รับสารได้เร็วแล้วคุณจะประสบความสำเร็จเจอคู่ของคุณได้เร็วมากขึ้นค่ะ